ไปเลย มันอีก เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนมิกกี้จะเก็บอะไรให้เพื่อนๆดูคะ เก็บสิคะไหนดู เกสรดอกไม้
นี่
มันคือดอกหญ้านะคะ
นี่
ว้าวที่
อันเนี้ย
ที่สวนหย่อมขา
อันเนี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยเด็ดมาตอนหนึ่งปีแล้ว
ค่ะ
หนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วแล้วยังไงต่อคะ
แต่มัน มันรู้สึกไม่บานแล้ว รู้สึกมันบานอะ
อ๋อ ค่ะ แต่แม่
ยาสวยอยู่
แม่เพิ่งเห็นมิกกี้เด็ดเมื่อกี้เองนะคะ ทำไมผ่านไปเร็วจัง
ใช่
ผ่านไปหนึ่งปีเร็วจัง ตอนนี้ดอกดอกหญ้ามันก็แห้งนะคะ ต้นหญ้าก็แห้ง
ใช่มันก็
เพราะว่ามันหน้าแล้งแล้วหน้าแล้ง อุ้ยตรงนู้นก็มีนะคะมิกกี้ไปดูสิ
ไป
เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สวยเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหมคะ สวยเหมือนมิกกี้เลยอ่ะ สวยไหมมิกกี้น่ารักหรือสวย
สวย ไป ตรงนี้
มีไหมคะ ว้าว เยอะมาก จริงๆเราไปปักแจกันก็ได้นะคะ น้องมิกกี้ชอบดอกไม้มากค่ะ
ได้สามต้นแล้ว
มันเหมือนบานมารุโรยเลยมิกกี้
นี่ นี่อีก
มิกกี้รู้จักดอกบานไม้รู้โรยไหม
นั่นไง
เอาไหน นี่เหรอคะ ว้าว
จะเด็ด
ได้เยอะยังคะ
ยังไม่ได้เยอะ
เอาไปปักแจกันได้นะคะ ไม่ก็ไปไหว้พระก็ได้ เก็บไปให้ยายไหมคะ
อ่ะ ไม่เก็บไปให้แม่ วันตรุษจีนพวกนี้วันตรุษจีน
วัน อ๋อไปไหว้พระใช่ไหมคะ โอเค อ่ะมิกกี้
อีกอันหนึ่ง
มีตรงนี้อีกนะคะ
อันนี้สวยมาก
อือหือ
โอ้ย
อู้ ไหนคะ ว้าว ได้หลายดอกแล้วล่ะค่ะ มิกกี้มันเหมือน เออ ดอกบานมารุโรยเลยค่ะ
ใช่
เนี่ยค่ะ แต่ว่าดอกบาน ดอกไม้อันนั้นน่ะ มันจะแบบบานมารุโรยอะค่ะ มันจะมีหลายสีนะคะ ชมพูม่วง
ตรงนี้อีก โอ้ยตรงนี้นอกไหม
มิกกี้ มีตรงนี้มีต้นสีม่วงๆด้วยค่ะ ดอกสีม่วงๆนี่เห็นไหม
พ่อตรงนี้ก็มี
อันนี้มันคนละสายพันธุ์กันหรือเปล่า
นี่เยอะเลย
ไหนดูสิคะ นี่เหรอ โอ้ยน่ารัก
กินกระเด็ดด้วย
มิกกี้อย่าไป มิกกี้อย่าเด็ดมาเลย ปล่อยมันไว้อย่างนั้นไหม ให้มันสวยงามอยู่ที่ โอเค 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 มันเป็นธรรมชาตินะคะ เราเก็บไปได้เรียบร้อยยัง
ลมแรงลมแรงป้าเดือนนะ
ป้าเดือนกลับแล้วค่ะ โอเค
ไม่เอา
เดี๋ยวแม่ไปก่อนแล้วนะ มิกกี้ไม่ปิดคลิปก็ไม่เป็นไร
ไม่เอา
เสร็จหรือยังคะ <laughs> สนุกมาก มิกกี้ มิกกี้ต้องเอากรรไกรมาตัดมันจะบาดมือลูกหรือเปล่า
แม่เอากันไกลให้หน่อย
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาก็ได้ อุ้ยลมเย็นแล้วค่ะ ดูสิ
ฝนจะตก
อุ้ยใบไม้ร่วงลงมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ
ไปเก็บใบไม้กัน
เก็บใบไม้อีกแล้วค่ะ มิกกี้จะชอบถ่ายคลิป
ค่ะ
อุ้ยเสียงใครอ่ะ มิกกี้ดูอะไร ไหนได้ดอกอะไรคะ ว้าว อ่ะ โอเค ป้าค่ะ อุ้ยมิกกี้เดี๋ยวมันบาดมือค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแสบมือค่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้พรุ่งนี้มิกกี้ ไว้พรุ่งนี้เรามาทำกิจกรรมอย่างอื่น
นี
แล้วเรามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ
่ นี่
โอเคนะคะ อุ้ยตรงนี้มันเยอะๆมากๆเลยค่ะ มิกกี้ชอบมากเลยค่ะ ดอกไม้ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ โอเค มิกกี้ให้มันสวยๆอยู่อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมามาเก็บใหม่ก็ได้ค่ะ
อือ
มันคือดอกหญ้านะคะ เพื่อนๆ น้องมิกกี้เก็บได้ค่ะ มันขึ้นอยู่ที่สวนเอ่อสนามหญ้าบ้านเรา หน้าหมู่บ้านเรานะคะ มิกกี้คะอ่ะโอเค
กินไม่เลิก
อ่ะ <coughs> เดี๋ยวเจ็บมือค่ะ พอแล้วค่ะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะค่ะ
แม่ พรุ่งนี้เอากรรไกรมาด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องมิกกี้ขอตัว
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยตรงนั้นนี่
เดี๋ยว มิกกี้เอาค่ะ ฝาก
ไม่ เจ๊จ๋าอีก
อ่ะมิกกี้
มันมีเยอะเลย
มิกกี้ bye bye เพื่อนๆก่อนค่ะ
ไม่ มาเก็บกันนะคะ เนี่ย เราไม่ได้เอากรรไกรมาเราต้องใช้มือ
เดี๋ยวแม่แม่เป็นคนปิดคลิปเองนะคะ ถ้ามิกกี้ไม่ปิดอ่ะ แม่พูดเอง่นะ
นี
อ่ะพอยังคะอุ้ยอันนี้มันมีอื้อมาหรือเปล่ามิกกี้ พอแล้วลูก มือดำแล้วเนี่ย มือแม่ยังดำเลยค่ะเพื่อนๆไหนดูมือสิ มันมีต้องไปล้างมือด้วยนะคะ เพราะว่ามือดำมาก
ให้อีกดิ่นหนึ่งได้ไหม
อ่ะอีกหนึ่งโอเค เดี๋ยวไปล้างมือได้ค่ะ สนุกจังเลยค่ะ
ก็บึม
อุ้ยมิกกี้ มิกกี้แม่รู้แล้วมิ
ก็บึม
เดี๋ยวมิกกี้โตมาแม่จะให้มิกกี้เป็นชาวสวน เก็บดอกไม้แล้วก็ตัดหญ้า
เก็บดอกไม้นี้เหรอแล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ เป็นชาวไร่ชาวนาค่ะ
ใส่ ใส่กันถ้ามันร่วงแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้อง
โอเคมิกกี้
ให้ใส่เลย แล้วก็
อ่ะนี่เอาใส่ตะกร้าหน้านะคะ ว้าวเอาไปให้ยายนะคะ โอเคสำหรับวันนี้
ให้ยายว่า อุ้ยเจอหนาวอ่ะ
ให้ยายให้ยายอะไรคะ
ไปกันนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่องมิกิด้วยนะคะ
โอเค bye bye ค่ะ ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ลูก